เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีกันทุกท่านก็ด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Honkai Impact สาม กันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้มันมีกิจกรรมใหม่เลยละกัน นั่นก็คือคอนเสิร์ตออนไลน์นี่เองทำนองฝันอันแห่งอันบริสุทธิ์ ทีนี้เราจะไปดูหน้าประกาศเลยละกัน นั่นก็คือกิจกรรมคอนเสิร์ตนี่เอง กิจกรรมธีมคอนเสิร์ตได้เริ่มขึ้นแล้ว เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงวันที่ ห้า กันยาตีสามเวลาไทยอ่า การเข้าร่วมกิจกรรมทีมงานคอนเสิร์ตทำนองใฝ่ฝันบริสุทธิ์เพื่อรับสติกมาสามดาวของเคียน่ากลาง ที่ห้อยโทรศัพท์ในเกม ผู้นำทางดินแดนแห่งเอลเอลิเชีย คริสตัลและรางวัลอื่นๆ เพื่อทำภารกิจสำเร็จเพื่อลุ้นรับ รางวัลทั้งหูฟังบลูทูธเอลิเชีย Hetcher of Human Ego แล้วก็ figure และสินค้าจากเกมอื่นๆอีกมากมาย แล้วก็จะมีอย่างหนึ่งคือล็อกอินให้ครบเจ็ดวันทำนองอัน อันเอ้ยฝันอันบริสุทธิ์ <laughs> ถ้าล็อกล็อกอินครบเจ็ดวันเราก็จะได้ไอ้นี่ วันที่หนึ่งหินอุกกาบาต สองเอนโตโทรพี สามวัสดุ สี่คริสตัลยี่สิบเฮ้ยหินอุกกาบาตห้าร้อย อำนาจจิตโบราณสิบแล้วก็คริสตัลอีกสามสิบเลยแล้วกัน สินค้าเกมแดนฝันเบ่งบาน มีอะไรมั่งนะ คูปอง อ๋อเป็นคูปองนาฬิกาทรายเพื่อจับรางวัลผู้รู้สินค้าจากเช่น figure หูฟัง เอลิเชียนี่เองเอนตี้ภาพแขวนอื่นอะไรพวกนี้นั่นแหละ อ่าแล้วก็จะมีการบอกหมายเหตุให้ด้วยละกันนะอ่า แล้วก็จะมีกิจกรรมดินดินแดนความฝันสามารถเปิดแผ่นเสียงฟังได้ด้วย ในการออกแบบ แผ่นเสียงเพลงของ โอ เอส ที นั่นแหละของ Honkai Impact สามนี่แหละ เฮ้ยหน้าอย่างนี้สวยจัง ทีนี้เราก็ไปดูหน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่า นี่แล้วก็กิจกรรมแรกก็คือจะเป็นเวเวที ฝันแสนวิเศษเราสามารถจัดทีเวทีได้ตามสไตล์อย่างที่เราต้องการเนี่ย โดเรมีฟาซอนอะไรพวกนี้ <laughs> คือเหมือนก็เป็นการจัดฉากสามารถนำตัวละครตัวไหนที่เราชอบแล้วก็วางลงไปได้เลยผมขออนุญาตวางเคลียร์หน้าก่อนละกันนะ โอเคเมื่อกิจกรรมนี้เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ไปดูไอ้นี้ ทำนองฝันอันบริสุทธิ์เลยละกัน อันนี้ก็จะเป็นพวกตัวอย่างโพโยมิกอะไรพวกนี้ก็อย่าลืมเข้าไปดูกันนะครับผมตอนแรกก็ดูในโทรศัพท์มาแล้ว แล้วก็อย่าลืมมารับของอันนี้ด้วยนะให้ครบเจ็ดวัน ดนตรีร่วมใจ อ่า มันจะมีอันนี้อยู่นี่เองเนี่ยแหละ คูปองนาฬิกาทรายเนี่ยแหละ แต่ถามว่าคูปองนาฬิกาทรายสามารถทำอะไรได้มั่ง ก็สามารถเอามาแลกของรางวัลตามนี้ได้เลยอ่ะเนี่ย ตอนนี้ผมมีอยู่สี่อันแล้ว ตอนแรกก็จะลองพยายามแลกสักอันไหนสักอันหนึ่งให้มันได้ <laughs> ลองบอกสักสามอันนี่ดูยิ่งดีเลยเนี่ย จะมีคูปองเปิดตู้อาวุธ แล้วก็หูฟัง แล้วก็ figure ไรเดนเม แล้วก็ร้านแผ่นเสียงในฝัน เราสามารถกดเข้าไปดูในเกมนะอ่า เราสามารถกดเข้าไปดูในเกมได้ ร้านแผ่นเสียงแห่งในฝัน เอลเอลิเชียบินได้ มาซื้อตั๋ว เออ ใช่ เรามาซื้อตั๋ว <laughs> ทำแผ่นเสียงแล้วเอาไปแจกนี่นะ อือหือ ดีดีดี ถ้าเอาไปแจกได้ยิ่งดีเลย <laughs> อ่า แล้วก็มันจะมีแผ่นเสียงอยู่ไม่กี่แผ่นเสียง ฮอนไคเวิร์ดีว่า รีบอนโอ มูนฮาโล
A shoulder for
ก็จะเป็นอย่างนี้นี่เอง
line
แล้วก็จะมีพวกกดโหวตหัวใจอะไรพวกนี้นั่นแหละ
strategy. A shoulder for the past,
อ่าเราสามารถพลิกแผ่นนี้ได้ตามที่เราชอบ
cry.
อันนี้ อันนี้ก็เป็นปุ่มพวกหยุดเพลง อันนี้ก็น่าจะปิดเสียง นี่แหละ โอเค นี่สำหรับเป็นตัวอย่างเลยละกัน ก็สำหรับใครที่เขาร่วมกิจกรรมนี้แล้วก็อยากได้ของรางวัลอะไรก็มาแลกกันในนี้ได้เลยนะ ตอนนี้ก็มีทั้งหมดหกและสี่สิบ ร้อยห้าสิบแล้ว เห็นคนโหวตแต่เอาอะไรพวกนี้เยอะแยะได้แหละ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปด้วยดีละกันนะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าของเกม Honkai Impact ในเร็วๆนี้นะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปละ บ๊ายบาย